สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มารับชมต่องวดพ่อศักดิ์เนาะค่ะ มื้อนี้พ่อศักดิ์ว่าจะปล่อยแนวทางล่างเนาะค่ะคุณผู้ชม มาเบิ่งนำกันว่าพ่อศักดิ์จะปล่อยแนวทางเลขล่างให้เป็นตัวใดนะคะ จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด มาฟังนำกันค่ะ
นี่ นี่ ดู ให้ดูไว้ก่อน
โอ้ พ่อศักดิ์เมีบ
เอานี่ นี่
เลขเมีบมา
วนดูไปก่อน
เอา นี่ครับ งวดที่แล้ว ดับ 14 กับ 90 นะครับเนาะ แต่ว่าพันสลับกัน
เออ สลับ สลับ สลับ
อันนี้ชุดล่างที่พ่อ
ชุดล่าง ชุดล่าง
จะบ่อยู่ที่ครับผม
บ่อยู่
จะบ่อยู่ เอาปากกา
จะไปไสพ่อ
ไปเลือกตั้ง
โอ้ ไปเลือกตั้ง
ไปเลือกตั้ง
พ่อคนจะบ่อยู่ พ่อคนจะไปเลือกตั้ง
เลขนานอน
หนึ่งหยังล่ะ
เลขนอนนา
1 ธันวา
ที่
ครับ
1 ธันวาคม 6 ยัง 66 อยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ย มันหลายแต่นี่ก็ได้
สิ้นเดือนธันวาจะเป็น 67 จ้ะพ่อ
โอเค
คือว่าเลขนอนนา เลขนอนกระเบียงดินี่
นอน เลขนอนนา
วิไลนำโชคมาเลยค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม ล่างเนาะพ่อเนาะ 10 ล่าง 0 1 2 3 5 10 ล่าง 0 1 4 5 6 หน่วยล่าง
จุดสากร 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 จุดสากร
อันจุดนี่หมายความว่าหยังพ่อ
เด่น แม่นบ่พ่อ
เด่นทั้งนั้น
แดงจึ่งขึ่งนี่ เด่นทั้งนั้น
ชนกัน 0 กับ 1 นี่พ่อ 10 กับหน่วยเนี่ย
เด่นล่าง
เด่นล่าง
โอ้ เข้าแล้วล่ะพ่อ ตั้งแต่เขียนก็นอนเขียนป่านนี้
เนาะ
ครับ บ่รอด
ป๊าด คือมีแต่ศูนย์แท้พ่อ ของอีหลีอยู่
อันเด้
ค่ะ
ก็เฮ็ดศูนย์ แต่บ่ได้เฮ็ดสองเลยบาดนี้
จ้ะ
เฮ็ดสอง
อันนี้สูตรล่างแน่นอนบ่พ่อ เออ สูตรล่าง
ล่างแน่นอน บ่ต้องเอาตัวนี้ ข้าม
ครับ
ตัวเด่น แค่นี้พอแล้วตัวเด่น
นี่ครับ ชุดล่าง โอ้
โอ้
โอ้ ตามดาว
01
01 นี่ได้
แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่นค่ะ
คือมายากแต่ 01 นี่
เบิ่งเอาเด้อ เอฟซี 01 นี่เด่นกว่าหมู่
ดับคือว่างั้น คันสิฆ่าก็คือผ่า
คือขา
เออ ดับขึ้น 3 90 ว่างั้น
คือเมื่อกี้ 90
ดับคือกัน
เอา ตาที่พ่อให้ผมนี่พ่อบ่ได้ขีดดับเด้
แม่นแม่น เออ
พ่อก็ว่าเด่นอยู่เด้
เออ มันเด่นอยู่ แต่ว่าสูตรหนึ่ง
แต่ว่า
มันดึง นี่ เท่านี้ มีเท่านี้กับเท่านี้ ว่าหั่น
0 กับ 59
ที่แล้ว
ค่ะ
มีสองเม็ด
เนาะ
เออ งวดนี้ก็สิผ่าคือกัน แต่ว่าบ่ผ่า
ครับ จะบ่ไปบนอีกบ่ ล่างจะบ่ไปบนอีกบ่พ่อ
บ่
แสดงว่า
บ่ไปแม่นบ่
บ่ไปคือเก่าแล้ว บ่คือเก่าแล้ว
บ่
บ่คือเก่าแล้ว
เอาท่านผู้ชมเอา
บ่คือเก่าแล้ว
เบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อ เอาชัดๆ นะครับผม
ฟันไปเลย ตัวละ 20 บาท
อันนี้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวครับ มี
ไม่ต้องกลับ กลับถือว่าผิด
ครับ ตรงๆ เล่นมาพ่อ
แม่น
00 11 04 05 06 21 26 21 นี่คือบ่ติ๊กนำ บ่เด่นปานใดบ่
บ่ ก็อยู่ในเครือข่ายคือเก่า คือเก่า
ถ้าให้ตัดคือตัด 01 มันบ่นี่
แม่น
ขีดหลายๆ นี่
เออ แต่ว่าเด่นบาด
แต่ว่าเด่น
ถ้าตัดคือตัด 01 เด่นก็คือเด่น 01
อ่านให้เบิ่งดู อ่านให้ฟังดู เด่นเด่น
เด่นเด่นทั้งนั้น ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ
กลับ
เอาตับ
อาญาบ่ อาญาบ่
อายะบัดนี้นี่คือสูตรพ่อศักดิ์นะคะ
ครับ
เอฟซี
ถ้ากลับถือว่าผิด
แต่งวดที่ 16 พุ่นเว้ย
เออ โว้ยก็สองสามงวดแล้ว
สองสามงวดแล้ว
มาตัวกลับถือว่าไม่เข้า
ถือว่าไม่เข้า
ปานนั้นบ่พ่อ
แม่น บ่แม่น บ่ถือว่าเข้า ถือว่าผิด
ถือว่าผิดเลย
เออ แต่ว่าเข้าอยู่
เข้าอยู่
แต่ว่าถือว่าผิด
ถือว่าผิดครับ
ถ้ากลับ ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
เอา
ท่านผู้ชม ถ้า 10 ล่างของพ่อศักดิ์ 0 1 2 3 5 เด้อครับผม 10 ล่างนะครับ หน่วยล่าง 0 1 4 5 6 ครับ เด่นล่างจับให้หกคู่นะครับผม สังเกตตัวที่พ่อศักดิ์เน้นนะครับ ขีดหลายกว่าหมู่นะครับ 01 เนี่ย ตรงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
สัญจรบ่หวั่นแม่นบ่พ่อ สัญจรบ่ย่านบ่พ่อ
บ่ย่าน บ่ต้องย่าน ขีดสองตัวนี้ก็ได้
นั่น 00 ว่าซั่น
ศูนย์ขีดสอง
สัญจรบ่ต้องย่าน
สัญจรไม่ต้องย่าน
แต่ว่าบางหนึ่งอะคือเอิ้นผมคือเป็นเน้นคักแต่ 00 เด้อว่าซั่น ว่าซั่น เออ
เนาะ
เออ พ่อศักดิ์ว่า 00 เด้อว่าซั่น
เออ
เออ 00 คู่เดียวนี่ละ แห้ง
ตัวดับ ตัวนั้นมันดับพร้อม 01 ดับ แต่เน้น
ครับ
คือว่าหัน 90 ดับ
ครับ
ออก 90
<laughs> เอา งวดบางหนึ่งหังเขียนให้สองคู่เนาะ
เออ สองคู่
50 กับ 90 ว่าซั่น
90
เอาตัวเดียวแคนๆ โลด 50 ว่าซั่น 90 นี่ตัด โอ้ย คันว่าติดไว้นำในเด้อ นี่ 50 50 90 ติดไว้เด้อ ทั้งสอง
แต่สองตัวหนึ่งยังบ่เล่นอยู่ ผู้เล่นก็ได้
สรุปแล้วงวดนี้ศูนย์ลงล่างอากลากเลย
อาญะ
อาญะ
สูตรของพ่อศักดิ์อาญะ
อาญะ
ครับ
อ่ะพ่อ บางเซียนเขาว่าศูนย์บ่มีได้อล่าง
เออ
คันไปบนได้อยู่ศูนย์น่ะ
เออ คนละอย่าง
ของพ่อศักดิ์
คนละอย่างเนาะพ่อ
คนละยี่ห้อ
นี่แหละ มันจะขึ้นไปบนคืองวดที่แล้วนี่พ่อ
เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ศูนย์อยู่บน
ศูนย์อยู่บน
เดี๋ยวศูนย์อยู่บน
จะไปบนอีกแล้ว เลขพ่อศักดิ์นี่ท่านผู้ชม เลขล่างนี่
โอ้ย ศูนย์ก็มีอยู่ บ่เด่น
บ่เด่นแม่นบ่บน
บนมีอยู่
นั่นล่ะ ตัวบ่เด่นของพ่อศักดิ์นั่นล่ะ มันจะเป็นตัวเด่น
คันเป็นมากก็ 90 โอ 70 90 เท่านั้น
เว้ากันด้วยตำราอีหลีนี่ เว้าแนบ
เปิดตำรา
พ่อศักดิ์เอาตำรามาให้เบิ่ง เพราะว่ามีหลักฐานเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย หลักฐาน
เว้ากันด้วยหลักฐานด้วยตำรา
โอ้ย บ่ได้เดาจักหน่อย
เออ
แม่น
เออ มีหลักฐาน
คุยกันด้วยหลักฐาน
ถ้าอยากได้ตัวเดียวทำยังไงนะพ่อศักดิ์
ดู
พ่อศักดิ์
ทำเอา
ทำเอา
นี่ล่าง ล่าง
เออ
มันดอกเก้า อันงวดมันดอก 93
เออ
ครับ
แม่นบ่ฮะ อุ้ย บ่แม่น ดอก 14 งวดที่แล้วน่ะ
14
บนนี่
ล่าง
ล่าง ล่าง 14
14 ก็ติดอยู่นี่พ่อ 1 กับ 4 นั่นดิ
อันนี้ล่าง อันนี้บน
ครับ
มันดอกหยังบน
บนออก
เก้า
990 ก็นั่นเด้
ออก 90
ครับ
ที่นี่ล่างอันนี้บน
ล่าง
ครับ
สูตรบน
นั่น
อยู่นั่นเบิดอาญะ
อาญะอยู่นำกัน บ่ได้เดาได้ คันบ่เอาแม่มาตำรามาคือเฮ็ดบ่ได้
เอาพ่อศักดิ์ แสดงว่าเด่นล่างนี่คือ 01 กับ 00 นะท่านผู้ชมเด้อ
แม่นๆ
แต่ว่าพ่อศักดิ์บอกกับบ่าวเฒ่านี่คือ 00 เน้นเลย พ่อเพิ่นว่า 00
00
สัญจร
มันมากระซิบแล้ว
มากระซิบแล้ว
00
ไผล่ะกระซิบพ่อ
อยู่นี่ละ อยู่นี่ละ
โอ้ อยู่นี่กระซิบแล้ว
ปู่ขาว ปู่ขาวอยู่นี่ละ
โอ้ ปู่ขาวมากระซิบบอก
เออ
00
เออ
ปาดโถ
ผมว่าเด้อพ่อ ศูนย์ สูตรพ่อนี่จะไปบน
บ่
ท่านผู้ชม
บ่บนล่างเป็น
ล่างเป็นล่าง
บนเป็นบน
เมื่อกี้ก็ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน เผลอ
ตามที่จริง ตามที่จริงก็เป็นบนเป็นบนล่างเป็นล่าง เผลอ มันเผลอ
มันเผลอบ่เมื่อกี้
เอ้ย นี่สูตรของเขามีนี่
เออ
นี่ อันนี้ล่าง อันนี้บน
นั่นท่านผู้ชม
สูตรของเขามันมี
ครับ
เว้าแนวตำราออกมาเลย
เอ้ย ศูนย์บ่มีเลย
หลักฐานพ่อ หลักฐาน
งวดที่แล้วศูนย์บ่มีอยู่หน่วย พี่ หน่วยบนพี่จังมีนั่น
ครับ
ล่าง จังใดบัดไปปล่อย มันสับสน มันสับสนตอนนั้น คือกันกับตอนนี้ล่ะ สับสนว่า 6 ดับหลัก 10 ไปปล่อย 63 68
ครับ
มันดับหลัก 10 86 68 ก็ไปบ่ได้ มันก็แตกแหลกลงล่างบ่ เห็นไหม
ตอนนี้มั่นใจบ่พ่องวดนี้
มั่นใจ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแน่นอน
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ค่ะ
แตกแน่นอน
แน่นอน
กระซิบบอกแล้วดิพ่อ
กระซิบบอกแล้ว
กระซิบบอกแล้วสัญจรงวดนี้ 00 ว่ะ
00
00
ย้อนสัญจร ก็เลยว่า 00
ขอให้ทั้งแม่ครัว
เอาเลยครับผม
ที่ได้ให้โชค
ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอตามนี้นะคะ แนวทางของพ่อศักดิ์นะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ ล่างอย่างเดียวนะคะ พ่อศักดิ์จับคู่มาให้ 00 01 04 05 06 21 นะคะ เน้นที่ 01 กับ 00 นะคะคุณผู้ชม เน้นตรงๆนะคะ พ่อศักดิ์ว่าถ้าออกตัวกลับถือว่าผิดนะคะ ถ้าวิ่งนะคะ วิ่ง 0 ตัวเดียวนะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ